สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาแชร์ เทคนิคการเปลี่ยนแบตเตอรี่ สำหรับ รถไถกันครับ ก็รถไถของ FarmerBoy ก็เป็น John Deere 5045D นะครับ ขั้วแบตเตอรี่จะอยู่ นี่ครับขั้วบวกหลักๆ คือขั้วบวกนะครับ จะอยู่ด้าน ซ้ายมือ การเลือกซื้อแบตเตอรี่ เราก็ควรที่จะเลือกซื้อให้ถูกต้องตามสเปคของรถเรา ที่เขาได้ออกแบบมา หลักๆที่บอกอย่างนั้นเพราะว่า นี่ครับ ขั้วของแบตเตอรี่เรา ขั้วบวก ขั้วลบ หลักๆ เราจะดูที่ขั้วบวก เพราะว่ารถเรามันจะค่อนข้างที่จะ fix ขั้วบวกมา แล้วขั้วลบอะครับ มันจะ ยึดอยู่กับ ตัวถังรถหรือกราวของรถนั่นแหละครับ ก็เห็นไหมครับขั้วบวกจะค่อนข้างจะ fix คือถ้าเราดูจากหน้ารถอย่างเงี้ยขั้วบวกของเราอะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือคือ left hand side ดังนั้น แบตเตอรี่ที่เรา ที่จะเปลี่ยนให้กับรถเรา ดังนั้นเราควรจะเลือกให้ถูกต้องครับ ก็คือนี่ เดี๋ยว FarmerBoy ให้ดู นี่ครับตัว L L ก็คือ left hand side ก็อย่างแบตเตอรี่ลูกนี้ก็คือ FB F-135 L L ก็คือ left hand side ก็คือขั้วบวกครับ จะอยู่ด้าน ซ้ายมือ ถ้าเรา ซื้อมาผิดขั้วบวกไปอยู่ด้าน ขวาของ แบตเตอรี่ จะเกิดอะไรขึ้นก็คือหลักๆ เราก็จะใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเราได้มีการ modify ขั้วบวกให้มันสายมันยาวก็ใส่ได้ครับไม่เป็นไร แต่ในที่นี้สายขั้วบวกของรถแต่ละรุ่นนะครับ ส่วนมาก เขาจะ fix มาแล้วว่าอยู่ด้านไหน ดังนั้นเราก็ควรที่จะ เลือกซื้อแบตเตอรี่ให้ถูกต้องตามสเปครถของเรา อันนี้เดี๋ยว FarmerBoy จะลองหมุนให้ดูนะครับว่าถ้าเราซื้อแบตเตอรี่มาผิดอย่าง ซื้อสมมุติ FarmerBoy ซื้อแบบ ขั้วบวกอยู่ด้านขวา เห็นไหมครับ ถึงแม้จะ ใส่เข้าไปยังไง โทษทีนะครับ มือเดียวเนี่ยครับ ถึงแม้จะหมุนหายังไง เราก็ยังจะ ใส่แบตเตอรี่ไม่ได้เนี่ยครับ เห็นไหมครับขั้วบวกจะไปอยู่นู่นเลย ซึ่ง สายเราจะอยู่แค่ตรงนี้เอง ยังไงก็ใส่ไม่ได้ครับ ดังนั้น ถ้าเราถอดไปเปลี่ยนหรือไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ควรจะดูสเปคตรงนี้ก่อนเลย ว่า แบตเตอรี่เก่าของเราอะครับหรือว่าขั้วสายของเราอะอยู่ด้านไหน อันนี้คือ FarmerBoy ดูมาแล้วว่า มันอยู่ด้านซ้ายก็คือเราหันหน้าเข้าไปอย่างนี้ มันอยู่ด้าน ซ้ายมือ ของ เราขั้วบวกนะครับหลักๆดูขั้วบวกขั้วบวกอยู่ด้านซ้ายมือของเราเราก็ต้อง ซื้อให้ถูกต้องก็คือ ซื้อที่มี เป็น ตัว L ต่อท้าย ขนาด แอมป์ฮาวของแบตเตอรี่อย่างนี้ครับพอเราใส่ไป ครับนี่ ขั้วบวกก็จะ อยู่ตรงนี้พอดี ก็ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกครับควรดู ไปจากบ้านเลยว่าแบตเตอรี่เรา หรือสเปครถเราอะครับ เป็นอยู่ด้านไหนด้านซ้ายหรือด้านขวา ก็ สำหรับ วิดีโอนี้ คงต้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลทางการเกษตรหรือ งานอื่นๆที่ มีประโยชน์ ก็เดี๋ยว FarmerBoy จะนำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม เรื่อยๆครับสำหรับวิดีโอ นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ